สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับบทเรียนออนไลน์นะคะ วันนี้เรามาเรียนกันเรื่องการหาค่าประมาณจำนวนเต็มล้านนะคะ ก่อนอื่นเราก็ไปทำความเข้าใจกับคำว่าจำนวนเต็มล้านก่อนนะคะ จำนวนเต็มล้านคือจำนวนที่มีเลขโดดในหลักแสน หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยเป็นศูนย์นั่นเองนะคะ เช่น หนึ่งล้านนะคะ สองล้าน สามล้าน สี่ล้าน ห้าล้าน ไปเรื่อยๆนะคะ สังเกตว่าเลขโดดในหลักแสน หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยต้องเป็นศูนย์เท่านั้นนะคะ เครื่องหมายนี้เราเรียกว่าเครื่องหมายการประมาณนะคะ เราจะนิยมเขียนแทนการประมาณนะคะ การหาค่าประมาณจำนวนเต็มล้านนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ ถ้าเกิดเราจะหาค่าประมาณจำนวนเต็มแสนใช่ไหมคะ ถ้าเกิดจำนวนเต็มแสนให้เด็กๆไปพิจารณาเลขโดดในหลักอะไรคะ หลักหมื่นนะคะ ถ้าเกิดหาค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่น เด็กๆไปพิจารณาเลขโดดในหลักพัน ถ้าเกิดประมาณจำนวนเต็มพัน ให้เด็กๆไปพิจารณาเลขโดดในหลักร้อยนะคะ เหมือนกันค่ะ ถ้าเราจะประมาณจำนวนเต็มล้าน เราก็ไปพิจารณาเลขโดดในหลักที่อยู่ขวามือก็คือหลักแสนนั่นเองนะคะ การหาค่าประมาณจำนวนเต็มแสนนะคะ คุณครูจะขอใช้หลักการพิจารณาเลขโดดดังต่อไปนี้นะคะ ถ้าเลขโดดในหลักแสนของเรานะคะ เป็นกรณีที่หนึ่งนะคะ ก็คือเลขโดดในหลักแสนเป็นเลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม หรือเลขสี่นะคะ ให้ค่าของเลขโดดในหลักล้านนะคะ เป็นจำนวนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ส่วนค่าของเลขโดดนะคะ ตั้งแต่หลักแสนลงมาเรื่อยๆนะคะ หลักแสน หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยเป็นศูนย์นะคะ กรณีที่สองนะคะ ถ้าเลขโดดในหลักแสนเป็นเลขห้า เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด หรือเลขเก้านะคะ ค่าของเลขโดดในหลักล้านต้องมีค่าเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งล้านนะคะ ส่วนค่าของเลขโดดตั้งแต่หลักแสนใช่ไหมคะ อ่า หลักที่เราพิจารณาใช่ไหมคะ ตั้งแต่หลักแสน หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยก็เป็นศูนย์เช่นเดียวกันกับกรณีแรกนะคะ ดูอย่างนี้เด็กๆอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะ เราไปดูโจทย์กันเลยนะคะ มาดูโจทย์ข้อนี้นะคะ ให้หาค่าประมาณจำนวนเต็มล้านของ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบหก ใช่ไหมคะ คุณครูจะขอทำวิธีนี้นะคะ พิจารณาเลขโดด เพราะว่าถ้าเกิดเด็กๆเข้าใจวิธีนี้นะคะ เด็กๆจะสามารถทำโจทย์ที่ตัวเลขจำนวนหลายหลักได้นะคะ ตั้งแต่หลักหมื่น หลักพัน หลักแสน หลักล้าน หลักสิบล้าน ร้อยล้าน พันล้านแบบนี้นะคะ ถ้าเด็กๆเข้าใจวิธีนี้จะสะดวกและง่ายและรวดเร็วค่ะ เรามาดูนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เด็กๆไปพิจารณาอะไรคะ เลขโดดในหลักอะไรเอ่ย ถ้าเราประมาณจำนวนเต็มล้านใช่ไหมคะ ให้เด็กๆไปพิจารณาเลขโดดในหลักแสนนั่นเองนะคะ เลขโดดในหลักแสนของเราคือเลขอะไรคะ เป็นเลขหนึ่งใช่ไหมคะ อ่า ก็คือเลขหนึ่งตัวนี้ จากนั้นเราก็มาดูซิว่าเลขหนึ่งเนี้ยอยู่ในกรณีที่หนึ่งไหมคะ อ่า หลักแสนเนี่ยเป็นเลขศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ไหม ถ้าอยู่ในกรณีที่หนึ่ง เราก็มาดูข้อตกลงของกรณีที่หนึ่งเลยนะคะโจทย์ข้อนี้ก็คือหนึ่งอยู่ในกรณีที่หนึ่งนะคะ ก็คือหนึ่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ หลักแสนนะคะ หลักแสนของเราเป็นเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้ ดังนั้นค่าของเลขโดดในหลักล้าน เลขโดดในหลักล้านของเราคือเลขอะไรคะ คือเลขหนึ่งก็ยังเป็นเลขหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ จากนั้นค่าของเลขโดดตั้งแต่อะไรคะ หลักแสนลงมาใช่ไหมคะ หลักแสน หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยต้องเป็นศูนย์นะคะ เป็นศูนย์หมดเลยนะคะ เป็นศูนย์หมดเลย ใช่ไหมคะ ดังนั้นค่าประมาณจำนวนเต็มล้านของเท่าไหร่คะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คืออะไรคะ หนึ่งล้านนะคะ ตัวนี้ก็คือการเขียนโดยใช้สัญลักษณ์นะคะ ไปต่อเลยนะคะ ให้หาค่าประมาณจำนวนเต็มล้านของ สี่ล้านหกแสนสามหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบแปด อันดับที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆไปดูว่าเราจะประมาณจำนวนเต็มล้าน เราต้องไปดูเลขโดดในหลักแสนนะคะ เลขโดดในหลักแสนของเราคือเลขอะไรคะ คือเลขหกใช่ไหมคะ ในหลักแสนของเราคือเลขหก ดังจากนั้นเราไปดูซิว่าเลขหกของเรานะคะ อยู่ในกรณีที่หนึ่งไหม หรืออยู่ในกรณีที่สอง ใช่แล้วค่ะ อยู่ในกรณีที่สองค่ะ เลขหกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่า เลขหกพอเรารู้แล้วว่าเลขหกอยู่ในกรณีที่สอง กรณีที่สองเขาก็จะบอกว่า ให้ไปดูหลักล้านนะคะอ่ะหลักล้านของเราเป็นเลขอะไรคะ เลขสี่ เลขสี่จะต้องเพิ่มอีกเท่าไหร่คะ โทษทีนะคะ จะต้องเพิ่มอีกหนึ่งล้านนะคะ จะต้องเพิ่มอีกหนึ่งล้าน จากสี่ล้านก็กลายเป็นเท่าไหร่คะ กลายเป็น อ่า ห้าล้านใช่ไหมคะ และอะไรคะ ค่าของเลขโดดตั้งแต่อะไรคะ หลักแสน หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยต้องเป็นศูนย์นะคะ แปลงร่างตัวเองเป็นศูนย์ให้หมดนะคะ เป็นศูนย์ให้หมด เห็นไหมคะ เราก็จะได้ว่าค่าประมาณจำนวนเต็มล้านของ สี่ล้านหกแสนสามหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบแปด ก็คือ ห้าล้านนั่นเองนะคะ เราสามารถเขียนแทนสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะคะ เด็กๆไม่งงนะคะ ข้อนี้เหมือนกันค่ะ เท่าไหร่คะ โจทย์ของเราก็คือ สามสิบห้า ล้านนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ วิธีการอ่านนะคะ สามสิบห้า ล้าน ห้าแสนสองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด เห็นไหมคะ ตัวเลขมีกี่หลักคะ หก เจ็ด แปด แปด หลักเลยใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆจะทำเป็นเส้นจำนวนพิจารณาก็ได้นะคะ แต่คุณครูว่าจะใช้เวลาในการทำเส้นจำนวนเนี้ยมากค่ะ ดังนั้นคุณครูจึงขอใช้วิธีการพิจารณาเลขโดดดีกว่าค่ะ การหาค่าประมาณจำนวนเต็มล้านเราต้องไปพิจารณาเลขโดดในหลักแสนใช่ไหมคะ เราก็มาดูซิว่าหลักแสนของเรานะคะ เป็นเลขอะไรนั่นเอง ใช่แล้วค่ะ หลักแสนของเราคือเลขห้าใช่ไหมคะ เราก็มาดูต่อซิว่าเลขห้าอยู่ในกรณีที่หนึ่งหรือว่าอยู่ในกรณีที่สองคะ ใช่แล้วค่ะ อยู่ในกรณีที่สองนะคะ เลขห้าอยู่ตรงนี้ จากนั้นพอเรารู้แล้วว่าอยู่ในกรณีที่สอง เราต้องไปดูอะไรคะ หลักล้านต่อเลยค่ะ ไปดูหลักล้านต่อเลย อ่า หลักล้านของเราเป็นเลขอะไรคะ เป็นเลขห้า ดังนั้นเลขห้ามีค่าห้าล้านจะต้องเพิ่มอีกหนึ่งล้าน ก็กลายเป็นเท่าไหร่คะ กลายเป็นหกล้านใช่ไหมคะ และเลขโดดอะไรคะ ในหลักแสนก็กลายเป็นศูนย์ หลักหมื่นกลายเป็นศูนย์ หลักพันกลายเป็นศูนย์ หลักร้อยกลายเป็นศูนย์ หลักสิบกลายเป็นศูนย์ และหลักหน่วยกลายเป็นศูนย์นะคะ และตอบได้ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมเลขสามตัวนี้นะคะ เลขสามอยู่ในหลักสิบล้าน เปลี่ยนแปลงไหมคะ ไม่เปลี่ยนแปลงยังเป็นจำนวนเดิมนะคะ เพราะเราไม่ได้พูดถึงเขาเลยใช่ไหมคะ เขาก็ยังเป็นเลขสามเหมือนเดิมใช่ไหมคะ ดังนั้นค่าประมาณจำนวนเต็มล้านของ สามสิบห้าล้านห้าแสนสองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ก็คืออะไรนั่นเองคะ สามสิบหก ล้านนะคะ สามารถเขียนแทนสัญลักษณ์ได้แบบนี้นะคะ เด็กๆไม่งงนะคะ ไปดูต่อนะคะ โจทย์ข้อนี้นะคะ เราจะหาค่าประมาณจำนวนเต็มล้านนะคะ จำนวนเต็มล้าน จากโจทย์มาดูโจทย์ของเรา อ่า โจทย์ของเราเป็นอะไรคะ เก้าแสนแปดหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบ อ่า รู้สึกว่าทำไมเราจะประมาณเต็มล้าน แต่โจทย์ของเรามีแค่หลักแสนล่ะคะ เราจะสามารถทำได้ไหม อ่า เรามาดูกันเลยนะคะ ถ้าเราจะประมาณจำนวนเต็มล้านใช่ไหมคะ เราต้องไปดูเลขโดดในหลักอะไรเอ่ย หลักแสน อ่า มาดูซิ หลักแสนมีเลขอะไรอยู่คะ ใช่แล้วค่ะ หลักแสนของเราคือเลขอะไรนั่นเอง เลขเก้าใช่ไหมคะ อ่า เลขเก้า เราสามารถทำได้นะคะ เด็กๆดูดีๆนะคะ เลขเก้า เด็กๆไปดูซิว่า เก้า อยู่ใน อ่า กรณีที่หนึ่ง หรืออยู่ในกรณีที่สองคะ ใช่แล้วค่ะ อยู่ในกรณีที่สอง เลขเก้า อยู่ตรงนี้ แสดงว่า หนึ่ง นะคะ เด็กๆต้องไปดูอะไรคะ หลักอะไรเอ่ย หลักล้านใช่ไหมคะ อ่า หลักล้าน หลักล้าน อ่ะ คุณครูเขียนกรอบสี่เหลี่ยมไว้ให้ หลักล้าน หลักล้านมีตัวเลขไหมคะ ไม่มี ก็เสมือนว่าอะไรคะ เป็นเลขอะไรนั่นเองคะ เป็นเลขศูนย์อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เลขศูนย์ใช่ไหมคะ เลขศูนย์อยู่ในหลักล้าน มีค่าเป็นศูนย์ล้านใช่ไหมคะ ทีนี้ อ่า เลขศูนย์อยู่ในหลักล้านแล้วอยู่ในกรณีที่สอง เขาต้องเพิ่มให้อีกกี่ล้านคะ หนึ่งล้าน ศูนย์บวกหนึ่งก็กลายเป็นเท่าไหร่คะ เป็นหนึ่งล้าน จากนั้นค่าของเลขโดดในหลักแสน คือเลขเก้า ก็แปลงร่างตัวเองเป็นศูนย์ หลักหมื่นก็แปลงร่างตัวเองเป็นศูนย์ หลักพันก็แปลงร่างตัวเองเป็นศูนย์ หลักร้อยก็แปลงร่างตัวเองเป็นศูนย์ หลักสิบก็แปลงร่างตัวเองเป็นศูนย์ และหลักอะไรคะ หลักหน่วยก็เป็นศูนย์เหมือนเดิมนะคะ เห็นไหมคะ ดังนั้นค่าประมาณจำนวนเต็มล้านของ เก้าแสนแปด ห หมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบ ก็คือเท่าไหร่คะ หนึ่งล้านนะคะ ตัวนี้ก็คือการเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นะคะ เด็กๆไม่งงนะคะ ไปดูต่อกันเลยนะคะ ถ้าเกิดเราจะหาค่าประมาณจำนวนเต็มล้าน อ่ะ มีโจทย์อยู่ข้อหนึ่งนะคะ อันดับแรกเด็กๆต้องมาดูก่อนว่าถ้าเราประมาณจำนวนเต็มล้าน เราต้องไปดูเลขอะไรคะ พิจารณาเลขโดดในหลักอะไรเท่านั้น หลักแสนนะคะ เราต้องไปดูก่อนว่าหลักแสนเนี่ยจะอยู่ในกรณีที่หนึ่งหรืออยู่ในกรณีที่สอง อ่า เราไปดูโจทย์กันเลยนะคะ เก้าแสนสองหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เหมือนเดิมค่ะ เราประมาณจำนวนเต็มล้านใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะ ประมาณจำนวนเต็มล้าน เราไปดูหลักแสนซิ อ่า หลักแสนเป็นเลขอะไรคะ เลขเก้า หลักแสนเป็นเลขเก้า เก้าจะต้องอยู่ในกรณีที่เท่าไหร่คะ กรณีที่สองนี้ใช่ไหมคะ นี่เก้าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เก้าอยู่ตรงนี้นะคะ จากนั้นเราก็มาดูซิว่าตัวที่ตัวเลขที่อยู่หลักล้านมีค่าเท่าไหร่คะ มีค่าเป็นศูนย์ก็คือศูนย์ล้านนะคะ พอมีค่าเป็นศูนย์ล้านแล้ว หลักแสนเป็นไงคะ เป็นเลขเก้า หลักล้านก็จะต้องมีค่าเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งล้านนะคะ จากนั้นหลักแสนก็จะต้องกลายเป็นศูนย์ หลักหมื่นก็กลายเป็นศูนย์ หลักพันกลายเป็นศูนย์ หลักร้อยกลายเป็นศูนย์ หลักสิบกลายเป็นศูนย์ หลักหน่วยกลายเป็นศูนย์ เห็นไหมคะ คำตอบนี้ก็คือเท่าไหร่คะ เหมือนโจทย์เมื่อสักครู่เลยใช่ไหมคะ เป็นหนึ่งล้าน เห็นไหมคะ มาดูข้อที่สองนะคะ หนึ่งล้านสี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบหก เหมือนเดิมค่ะ ประมาณจำนวนเต็มล้าน เด็กๆก็ไปดูหลักอะไรคะ หลักแสน หลักแสนของเราขีดเส้นใต้ไว้เลย หลักแสนของเราคือเลขอะไรคะ เลขศูนย์ เลขศูนย์ เด็กๆก็ไปดูฝั่งขวามือตรงนี้ อยู่ในกรณีเท่าไหร่คะ อยู่ในกรณีที่หนึ่งนั่นเอง เลขศูนย์อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เมื่อเลขศูนย์อยู่ตรงนี้ อยู่ในกรณีที่หนึ่ง เขาจะบอกว่าหลักอะไรคะ หลักล้านก็ต้องมีค่าเหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่เปลี่ยนแต่อะไรคะ เลขโดดในหลักแสนต้องกลายเป็นศูนย์ หลักหมื่นกลายเป็นศูนย์ หลักพันกลายเป็นศูนย์ หลักร้อยกลายเป็นศูนย์ หลักสิบกลายเป็นศูนย์ หลักหน่วยกลายเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะประมาณได้เท่าไหร่คะ หนึ่งล้านเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ ทีนี้มาดูข้อนี้สิ เก้าล้านเก้าแสนสี่หมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบสาม เราจะประมาณจำนวนเต็มล้าน เราก็ไปดู อ่า เลขโดด พิจารณาเลขโดดในหลักแสนใช่ไหมคะ หลักแสนอยู่ในกรณีที่อะไรคะ อยู่ใน กรณีที่สองนี้ใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ เลขเก้าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ จากนั้นเราต้องไปดูอะไรคะ เลขโดด อ่า ในหลักล้าน เลขโดดในหลักล้านมีค่า อ่า มีค่าเป็นเก้าล้านใช่ไหมคะ เก้าล้านต้องบวกเพิ่มให้อีกเท่าไหร่คะ ต้องบวกเพิ่มอีกหนึ่งล้าน เก้าล้านบวกเพิ่มอีกหนึ่งล้านก็ต้องกลายเป็นเท่าไหร่คะ สิบล้านนั่นเองใช่ไหมคะ สิบล้านใช่ไหมคะ แต่ว่าอะไรคะ เลขโดดในหลักแสนก็ต้องกลายเป็นเท่าไหร่คะ กลายเป็นศูนย์ อ่า หลักหมื่นก็กลายเป็นศูนย์ หลักพันกลายเป็นศูนย์ หลักร้อยกลายเป็นศูนย์ หลักสิบกลายเป็นศูนย์ หลักหน่วยกลายเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ก็ได้เท่าไหร่คะ สิบล้านนะคะ เห็นไหมคะ แล้วเรามาดูโจทย์ข้อนี้ สี่สิบหกล้านเก้าแสนสี่พันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด เราจะประมาณจำนวนเต็มล้านเหมือนเดิมค่ะ เราต้องไปดูหรือพิจารณาเลขโดดในหลักแสน หลักแสนของเราคือเลขอะไรเอ่ย เลขเก้าใช่ไหมคะ เลขเก้าอยู่ในกรณีที่อะไรคะ ที่สองนะคะ ที่สองก็คือ ต้องไปดูเลขโดดในหลักล้าน อ่า จากหกล้าน เมื่อหลักแสนเป็นเลขเก้า หลักล้านก็ต้องเพิ่มอีกหนึ่งล้านกลายเป็นเจ็ดล้านใช่ไหมคะ และอะไรคะ หลักแสนก็ต้องกลายเป็นศูนย์ หลักพัน เอ้ย โทษทีค่ะ หลักหมื่นกลายเป็นศูนย์ หลักพันกลายเป็นศูนย์ หลักร้อยกลายเป็นศูนย์ หลักสิบกลายเป็นศูนย์ และก็หลักหน่วยกลายเป็นศูนย์ ตอบได้เลยไหมคะ ตอบได้ค่ะ แต่อย่าลืมหลักสิบล้านตรงนี้นะคะ เลขสี่ตรงนี้ก็ยังเป็นสี่เหมือนเดิมนะคะ เพราะเราไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับเขาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ สี่สิบเจ็ด ล้านนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเด็กๆพิจารณาเลขโดดแต่ละหลักนะคะ เด็กๆต้องจำให้ได้ว่ากรณีที่หนึ่งนะคะ ถ้าเลขโดดในหลักอะไรคะ หลักแสนเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า หลักล้านก็จะมีค่าคงเดิมนะคะ ตั้งแต่หลักอะไรคะ หลักแสนลงมาใช่ไหมคะ จะต้องเป็นศูนย์ให้หมด อ่า กรณีที่สอง ถ้าหลักแสนเป็นเลข ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ ก็หลักล้านก็ต้องเพิ่มอีกหนึ่งล้าน และส่วนเลขโดดในหลักแสน หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย ก็กลายเป็นศูนย์ให้หมดเหมือนเดิมนะคะ ไปดูต่อนะคะ ถ้าเกิดโจทย์นะคะ แบบนี้เห็นไหมคะ โจทย์ข้อเดียวเราสามารถหาค่าประมาณได้ตั้งหลายค่าประมาณนะคะ อ่า ก็คือเต็มล้านก็ได้ใช่ไหมคะ หาเต็มล้านก็ได้ เต็มแสนก็ได้ เต็มหมื่นก็ได้นะคะ จากนั้นเรามาดูกันดีกว่าค่ะ โจทย์นะคะ เขาให้หาค่าประมาณจำนวนเต็มของหลักต่างๆของจำนวนเงิน ห้าล้านหกแสนสี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ใช่ไหมคะ ถ้าเราจะหาค่าประมาณจำนวนเต็มล้าน เราต้องไปพิจารณาเลขโดดในหลักอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ในหลักแสนใช่ไหมคะ หลักแสน อ่ะ หลักแสนเป็นเลขอะไรคะ เลขหก อ่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะ ถ้าหลักแสนเป็นเลขหก เด็กๆก็มาดูซิว่าอยู่ในกรณีไหนเอ่ย ใช่แล้วค่ะ อยู่ในกรณีที่สองนะคะ ตรงนี้นะคะ อยู่ในกรณีที่สองก็คืออะไรคะ เลขโดดในหลักล้านจะต้องมีค่าเพิ่มขึ้นจาก ห้า ล้านก็กลายเป็นเท่าไหร่คะ เป็น หก ล้าน แล้วก็ตั้งแต่เลขอะไรเอ่ย ดูนะคะ ดู ดูตรงนี้นะคะ อ่า แล้วก็ตั้งแต่เลข หก ก็คือหลักแสนกลายเป็นศูนย์ หลักหมื่นกลายเป็นศูนย์ หลักร้อย หลักพันกลายเป็นศูนย์ หลักร้อยกลายเป็นศูนย์ หลักสิบกลายเป็นศูนย์ หลักหน่วยกลายเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะได้อะไรคะ ประมาณแล้วได้ หก ล้านนะคะ หก ล้าน แล้วก็เขียนแทนสัญลักษณ์ก็คืออะไรคะ อ่า อันนี้เราเด็กๆก็เอาโจทย์มาเขียนเลยนะคะ ก็จะได้ หก เท่าไหร่คะ หก ล้านนะคะ หก ล้านนะคะ เด็กงงไหมคะ อ่า ไม่งงนะคะ อ่า เรามาดู โจทย์เดียวกัน เราจะประมาณจำนวนเต็มแสน ถ้าประมาณจำนวนเต็มแสน เด็กๆต้องไปดูเลขโดดในหลักหมื่นใช่ไหมคะ เลขโดดในหลักหมื่นของเราเป็นเลขสี่ ก็จะอยู่ในกรณีที่ไหนคะ กรณีที่อะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ จะอยู่ในกรณีที่หนึ่งนะคะ เลขโดดของเราเป็นเลขสี่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่า เมื่อเป็นเลขสี่ ตัวเลขโดดในหลักล้าน คือเลขอะไรคะ เลขหก ก็ต้องเป็นตัวเลขเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ แต่อะไรคะ หลักหมื่นต้องกลายเป็นศูนย์ หลักพันกลายเป็นศูนย์ หลักร้อยกลายเป็นศูนย์ หลักอะไรคะ หลักสิบกลายเป็นศูนย์ หลักหน่วยกลายเป็นศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นได้เท่าไหร่คะ หกล้าน ไอ้โทษทีค่ะ ห้าล้านหกแสนนะคะ นี่เด็กๆก็เอาโจทย์มาเขียนนะคะ อืม ก็ได้เท่าไหร่คะ ห้าล้านหกแสน นะคะ ได้ไหมคะ ทีนี้โจทย์ข้อเดียวกันนะคะ เราจะประมาณจำนวนเต็มหมื่น อ่า เต็มหมื่น คือเลขสี่ แต่เราต้องมาดูเลขโดดในหลักอะไรคะ ในหลักพัน ทีนี้เลขโดดในหลักพันอยู่ในกรณีไหนเอ่ย ใช่แล้วค่ะ อยู่ในกรณีที่สองนี้ใช่ไหมคะ อ่า อยู่ในกรณีที่สองก็คือเลขอะไรคะ หลักหมื่น จาก สี่หมื่น ต้องบวกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น กลายเป็น ห้าหมื่น ใช่ไหมคะ แล้วหลักพันก็กลายเป็นศูนย์ หลักร้อยกลายเป็นศูนย์ หลักสิบกลายเป็นศูนย์ หลักหน่วยกลายเป็นศูนย์ หลักแสนเราพูดถึงไหมคะ ไม่พูดถึงก็ต้องเป็นจำนวนเดิมอยู่ หลักล้านเราพูดถึงไหมคะ เลขห้า ไม่พูดถึงก็ต้องเป็นจำนวนเดิมอยู่นะคะ ดังนั้นเด็กๆก็นำมาเขียนได้ว่าอะไรคะ ค่าประมาณ ห้าล้านหกแสน ห้าหมื่น ใช่ไหมคะ อ่า ตรงนี้เราก็นำโจทย์มาเขียนเลย ประมาณ ห้าล้านหกแสน ห้าหมื่น นะคะ พอเข้าใจหรือยังคะ หรือว่าถ้าเด็กๆ อ่า จำได้ไหมคะ สมมุติว่าถ้าเด็กๆบอกว่าอยากทำวิธีหาจำนวนที่อยู่ระหว่างได้ไหม ได้ค่ะ อ่ะ สมมุติว่าจำนวนเต็มล้านใช่ไหมคะ เด็กๆก็มาดูว่า ห้าล้านใช่ไหมคะ อยู่ระหว่างจำนวนใดเอ่ย อ่า ต้องอยู่ระหว่าง ห้าล้านนะคะ อ่า สมมุติว่าเด็กๆจะใช้วิธีการหาค่าที่อยู่ระหว่างก็ได้นะคะ ห้าล้านกับอะไรคะ กับ กับหกล้านนะคะ โทษทีค่ะ กับหกล้าน กับหกล้านใช่ไหมคะ อ่า เราได้แล้วว่า ห้าล้านหกเนี้ย อยู่ระหว่าง ห้าล้านกับหกล้าน ทีนี้เด็กๆก็มาดูว่า ห้าล้านหกแสนสี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม อยู่ใกล้ ห้าล้านหรือใกล้ หกล้านมากกว่ากันคะ ใช่แล้วค่ะ อยู่ใกล้ หกล้านมากกว่ากัน เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ หกล้านใช่ไหมคะ เด็กๆหรือเด็กๆจะทำวิธีนี้ก็ได้นะคะ ได้ไหมคะ อ่า หรือว่า การหาค่าประมาณจำนวนเต็มแสนอ่ะเต็มแสนเด็กๆอ่ะอยากจะรู้ว่าจำนวนอะไรเอ่ยที่อยู่ระหว่างอะไรคะห้าล้านหกแสนใช่ไหมคะอ่าห้าล้านหกแสนนะคะ ตรงนี้ก็ต้องเป็นห้าล้านเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะห้าล้านเจ็ดแสนใช่ไหมคะ ตอนนี้คุณครูกำลังจะทำข้ออะไรคะ ข้อสองให้เด็กๆดูอยู่นะคะ ข้อสองให้เด็กดูอยู่ จากนั้นเด็กๆก็มาดูซิว่าอะไรคะ ห้า ห้าล้านหกแสนเนี่ยอยู่ใกล้อะไรคะ อยู่ใกล้ห้าล้านหกแสนหรืออยู่ใกล้ห้าล้านเท่าไหร่คะเจ็ดแสนมากกว่ากัน อยู่ใกล้ตรงไหนคะ อยู่ใกล้ ตรงนี้นะคะ อ่า ใช่ไหมคะ อยู่ใกล้ห้าล้านหกแสนมากกว่านะคะ คำตอบก็คือตรงนี้นะคะ เหมือนกันนะคะ ไปดูสรุปบทเรียนนะคะ การหาค่าประมาณจำนวนเต็มล้านนะคะ ให้เด็กๆพิจารณาเลขโดดในหลักแสนนะคะ ถ้าหลักแสนเป็นเลข ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ให้ค่าของเลขโดดในหลักล้านเป็นจำนวนเดิม ส่วนค่าของเลขโดดในหลักแสน หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยเป็นศูนย์นะคะ หรือถ้าพิจารณาแล้วหลักแสนเป็นเลขอะไรคะ เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด หรือเลขเก้านะคะ ให้เด็กๆเพิ่มค่าของเลขโดดในหลักล้านอีกหนึ่งล้านนะคะ ส่วนค่าของเลขโดดในหลักแสน หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยก็เป็นศูนย์นะคะ มอบหมายงานนะคะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ทำในสมุดนะคะ หรือตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ อ่ะ คุณครูจะยกตัวอย่างที่หนึ่งก็คือ เท่าไหร่คะ เก้า อ่ะ คุณครูขออนุญาตเขียนนะคะ เก้าแสนสามหมื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบแปด อ่ะ เด็กๆให้หาค่าประมาณจำนวนเต็มล้านใช่ไหมคะ จำนวนเต็มล้านเด็กๆต้องไปดูเลขโดดในหลักอะไรคะ หลักแสนก็คือเลขเท่าไหร่คะ เลขเก้า เลขเก้า อ่า เด็กๆดูนะคะ เลขเก้าจะอยู่ในกรณีนี้ใช่ไหมคะ เมื่ออยู่ในกรณีนี้แล้ว เราก็มาดูหลักล้านซิ หลักล้านของเรามีเลขอะไรคะ ไม่มีก็คือเสมือนว่ามีเลขศูนย์นั่นเอง ก็คือมีอยู่ศูนย์ล้านใช่ไหมคะ แต่ต้องเด็กๆเห็นไหมคะ ถ้าเกิดเป็นเลขเก้าในหลักแสน หลักล้านจะต้องเพิ่มอีกหนึ่งล้านใช่ไหมคะ จากศูนย์ล้านก็ต้องกลายเป็นหนึ่งล้านใช่ไหมคะ แล้วก็เลขโดดในหลักอะไรคะ หลักแสนก็กลายเป็นศูนย์ หลักหมื่นก็กลายเป็นศูนย์ หลักพันก็กลายเป็นศูนย์ หลักร้อยก็กลายเป็นศูนย์ หลักสิบก็กลายเป็นศูนย์ หลักหน่วยก็กลายเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นข้อนี้ประมาณแล้วได้เท่าไหร่คะ หนึ่งอะไรเอ่ย หนึ่งล้านนะคะ หนึ่งล้าน อีกสามข้อเด็กๆทำเองนะคะ การหาค่าประมาณของหลักต่างๆนะคะ เป็นบทใหม่นะคะที่เด็กๆยังไม่เคยเรียนตอนที่อยู่ป สาม นะคะ อาจจะยากสำหรับเด็กๆบางคน หรืออาจจะง่ายสำหรับเด็กๆบางคนนะคะ ถ้าเกิดคุณครูอธิบายไม่เข้าใจเด็กๆก็สามารถไป อ่า เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะได้นะคะ หรือเด็กๆจะสอบถามคุณครูมาในทางไลน์ก็ได้นะคะ ถ้ายังไงคุณครูขอขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ